ตายแล้ว ในบ้าน
กันเพลินเลยเว้ย
บ้านในบ้าน
ข้างในข้างใน
นั่นไง
ดีดีอยู่ข้างในดิ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กูยิงทิ้งไอ้แต่จะไปเล่นนะ ปืนอะไรวะ คูณแปดบาเลตวะ
โอ้โหแต่ เอาดิ
แปดเอาไปเลย
พี่ก็สิบมานิ่งนะ พี่พี่ก็สุดนิ่งนะ
เฮ้ยคูณแปดเล่นกับไอ้นี่ดีกว่าวะ อย่าให้หวานใส่ปลายไปเหมือนเดิมอะพี่เล่นอันนี้เอาก็ได้
พี่ก็สิบก็นิ่งนะพี่ พี่วัดลองดูพี่ก็สิบก็นิ่งนะพี่แม่
จ้ามันนิ่งแต่ไม่เล่นแล้วจ้า
เล่น ยิงไวไป
เสือกมา เสือกมาเสือกมาเสือกมา
นี่ไงปลายโห สุดยอด
ไปไปต่อเอา
ปะ
ไม่รีบเก็บอ่ะ
ผมที่อยากชอบโดน อาร์ พี จี ยัดคอกมาทีเดียวไม่กระโดดออกมาไม่คิดชีวิตเลยวะ แล้วรถกูอยากจะเปลี่ยนรถเหลือเกินเนี่ยถ้าเจอตี้ดีๆหน่อยนะกูว่าแตกกูบอกเลย จะร่อนหาไหมล่ะ
ก็ดีกว่านะ เราจะเปรียบดีกว่า โอ้ยขับรถยังไง ใครขับรถเกียร์
ไปไหนยาดม ยาดมไปไหนออกวง
เอาเอาเอา
ยาดมแช่วง
ยูเทิร์นยูเทิร์นเพราะมันยูเทิร์น
เอาสำรวจโลก สำรวจโลกมืด
เมาเหรอ
เจ็บเจ็บเลยกู
ลูก เดี๋ยวไปตรงลูกนี้
ไอ้ดับ
เก็บ airdrop วัดไปไปไปรีบไป
เหมือนเหมือนเหมือนอยากบอกว่า
ไม่ได้พี่
ไม่ไม่เหมือนเหมือนอยากบอกว่าไปไปเรื่อยๆไปตายไป
ไม่จอดทำไมตรงนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องยิงคุณแอ๊กคุณแอ๊กช่องยิงช่องยิงช่องยิง เห็นว่าคุณแอ๊ก
เออเห็นแล้วไป
ไปไหนอะ
airdrop
เหมือนเขาอยากจะฆ่าเราเราก็ไปให้เขาหน่อยแล้วกัน
นี่อะไรพี่แม่
ไม่มีรถจอดตรงนี้นะ ใช่ปะ
ไหนไหนไหน เนี่ยเหรอ
รถ drop
เออติดไฟอยู่นะ
ระวังคนนะระวังคน
โอ้โหวัดชั่วมากดิ
รถจอดรถจอด รถจอดพี่
ระวังคนระวังคนระวังคน
เป็นไร ของมันฟูแล้ว
มีไฟแล้ว
ระวังคน
มีไฟมีไฟ มันมีไฟ เฮีย
เกาะสามเหลือครับ
โอ้เอ็มสองร้อยไป พวกเขาให้
กลัวปะล่ะ อยากยิงนิ่งๆด้วยยิงกูสิ
หัวเขาให้
หาแม็กเล่นนะแม็กสุดท้ายอะมาแล้วยิงป้อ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 งอะ
ไหนอะ
ไง
อย่างข้างหน้าเราเลย
ไอเสือกลับดูหอ
ข้างหลังข้างบน
เอาน่าจะบอทแล้วไอ้ยิงอย่างเงี้ยหรือเปล่าวะ
ใครสลิงอะยาดมเหรอ
ใช่อ่ะค้างเหี้ยกระตุกอีกกู
ยาดมแต่ก็ชอบ
สามหกมีใครอยากเล่นไหม
ไม่เล่น
เสียงขวาไหมเหรอเมื่อกี้
ขวาขวาขวา
ขึ้นไปบนยอดเดี๋ยวก็เจอ
เสียงฝั่งเนี้ย
ไม่ใช่บทนั้นอ่ะ
บอทไปบอทไป
บอทก็บอทคนก็คนยังไงกูก็ต้องยิงมันอยู่ดี
ยิงอย่างงี้บอท
แต่มันอยู่ในป่ามันยิงบอทดีกว่า
เออยิงบอทไปแล้ว
ว่าทำไมยิงเก่งจังไอ้สัตว์ยิงบอทนี่เอง
น้ำเกาะมาเก็บเหรอเกาะเงี้ย
มันมีแฮกไง
อยู่นอกวงด้วยซ้ำนั่นน่ะมาละสลิงมาละ
จากข้างไงครับใช่เหรอไม่ใช่ยิงตรงนี้เหรอเมื่อกี้
วิ่งมานี่แล้ว
พักหน่อย
คนนี่คน
ได้ยินแต่เสียงปืนวะ
พักหน่อยพักหน่อยพี่แมน
ล่างล่าง
โธ
ตัว
่
อีกตัวอีกตัว
อืม
โดนลาด
อีกตัว อีกตัว
โดนลาดอะไรพี่ยิงนานแล้ว
นั่นไงแหละนั่นแหละ
เฮ้ย
น้ำบอดทั้งนั้นเลยวิ่งอยู่น่ะ
ใช่แต่มันอยู่ไหนอะนอกวงเหรอ
ใช่
อืมนอกวงนั้นน่ะ
สรุปคือล้าไปแล้วใช่ไหม <laughs> ต้องไปดูตรงฮอครับไม่งั้นหนีขึ้นฮอกันแน่ไอ้พวกเฮียเนี่ย
เออ
ไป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 
ลูกซองยิงไม่ตกอ่ะ พี่แมนตามมาเร็วๆนะน้องเป็นห่วง
เหรอ
กูเริ่มเป็นห่วงตัวเองอะตอนเนี้ย
ได้
เดี๋ยวขอ mark จานแป๊บนึงนะ นอกวง แล้วหอแม่ง จุดเล่นเหี้ยมาก
โอ้รถบ้านอีกด้วย
โอ้จุด จุดเล่นที่ฮอนี่เหี้ยมาก
เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ
ฮอเลยว่า ไปฮอให้หมดเลย
Attention everyone, this helicopter will only stay for a short period of time. There are four seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only four seats. Please board as soon as possible.
ฮอเลยบอทบอทบอทเสียเวลาเร็วเร็วเร็ว
มาไม่ได้ก่อนตั้งของตรงเนี้ย น้องขึ้นก่อนนะพี่
Three seats left.
ขึ้นหมดเลยอ่ะ
น้องว่ามัน
บอทด้วยดิ
มันไม่ได้กด กดหรอก
นี่อ๋อเรื่องอ๋อถ้าฮอไม่ออกเนี่ยแสดงว่าไม่บอท
Only two seats left. There's only one left.
อ้าวบอทเห็นปะโอ้โห
คนน้อยจังแล้วเนี่ยอยู่
ประสบการณ์การล่าบอทมามาก